อยากหน้าท้องปูดอยากหน้าท้องแข็งแรงอยากมีซิกแพคต้องลองเครื่องตัวนี้เลยทุกคน ผมบอกเลยว่าผมเล่นไม่ถึงสิบทีอ่ะโคตรร้าวทุกคนนะดู วิธีเล่นเครื่องนี้ที่ถูกต้องนะให้ทำแบบนี้นะครับผมคนส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะแอ่นหลังแบบเนี้ยแบบเนี้ยไม่โดนกล้ามท้องนะครับวิธีทำให้มันโดนกล้ามท้องแบบเต็มๆนะให้เราโก่งสะบักแบบนี้ โก่งสะบักม้วนท้องขมิบก้นแบบนี้แล้วผลักไหล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับไหล่จะไม่ยักนะให้ผลักไหล่โก่งสะบักม้วนท้องขมิบก้นแบบนี้แล้วก็ขึ้นมาปุ๊บ ขึ้นมาหายใจออกลงหายใจเข้า เข้ามาหายใจออกแบบนี้นะครับผมเกร็งหน้าท้องไว้ปุ๊บโอ้ โดนเต็มๆ โอ้โหเล่นแป๊บเดียวโคตรร้าวนะครับผมแล้วก็เขาจะมีเครื่องบอกเวลาบอกแคลอรี่บอกจำนวนครั้งด้วยนะว่าเราเล่นไปเท่าไหร่แล้วนะก็ใครอยากมีหน้าท้องที่แข็งแรงแบบนี้นะสวัสดีกันละแล้วเราจะมาหุ่นดีเหมือนกัน